ดังนั้นวันนี้เราก็นิพพานได้
ดับทุกข์ได้เมื่อไหร่มันคือความหมายคำว่านิพพานที่เราจะได้รับ
โอเคชัดเจน
อันไม่ได้ selfish ที่แบบว่าเราตัวเองอย่างเดียวครับ
ตอนนี้คริสเขามองเหมือนกับว่าการที่เราอยากจะนิพพานเนี่ยเราเห็นตัว เนี่ยเราอยากจะไปนิพพานของเราแล้วเราก็ทิ้งทุกอย่างเลยพระอาจารย์ว่าอย่างไรครับ
พระพุทธเจ้าดูลักษณะของคนเห็นแก่ตัวไหม
โอ้โห
นั่นแหละคือตัวอย่างอันดีไอดอลที่โยมวุฒิบอกว่าที่สุดในหัวใจ พระองค์ไม่ได้เป็นผู้เห็นแก่ตัวเลยแต่พระองค์เป็นผู้บอกสอนและชี้ทางให้คนได้เดินตามแล้วคนคนนั้นเข้าไปถึงผลอันนั้นได้ด้วย
แต่ถ้าเรา
แล้วมันจึงมีคำสอนตกมาถึงเราจนถึง 2567 ปีเนี่ย นั่นคือบุคคลที่ได้เข้าถึงนิพพาน ก่อนแล้วเรามาบอกเรา
นิพพานแต่เราไม่ได้อยากช่วยคนอื่นอันนี้คือเรา selfish หรือเปล่าครับ
อันนี้จะขัดกับวิสัยของบุคคลผู้เข้าถึงนิพพานแล้วบุคคลผู้เข้าถึงนิพพานแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ช่วยเหลือคนอื่น
เขาก็อยาก เข้าใจแล้ว
ชัดเจนขึ้นขอบคุณผมให้คริสด้วยนะครับ